E.P. ที่6บทสวดที่13พาหุงมหากาพาหุงสหสมพินนมิตสาวุทันตังครีเมกะลังอุทิตโคราสาเสนมารังทานนาธิธรรมวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมาพิโยชิตสาประติงโครัมปนะ ละวกะมะขมาธาทยะค้างขันตีสุทันตวิถินาชิตวามูนินโทตันเตจสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงขชวรังอติอันตะภูตังทาวาคิจากมสนีวสุทารุนันตังเมตตมภูเสกวิถินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาปวตุเตชยมังคลานิอุคิตตะคาคามติอาตสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังภุริมาละวันตังเอตีปิสังคตาตมโนชิตวามุนินโธ ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิการตวานากาธรมุทารังอิวคาพิยญาจินจายาทูทวจนังชนกายามัะเชสันเตนโสมาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชาสาพวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายะ มัติสาจาักวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมะนังอธิอันตะภูตังปัญญาปฏิปะชาลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชายามังทลานินันโทปาน,านันตะภูจะังวิพุธังมหิตทิง ปุตเตนะเทระปุจเกนะธรรมาปยันโตอิทูปเทสวิตินาชิตวามุนินโธตันเตเจสาพวตุเตชยมังคลานิทุกขาหะทิติปุจเกนะสุธาทหาทัตทังพราม,มัง วิสุทธิชูติมิติปากาพิธานังยานากะเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจาราภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอาตคาธายยวาจโนทินาทิเนสารตมตันทีหิตวานานิกวิวิธานิจุปาตวานิโมขังสุขังอธิกรมัยยนะโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโทหิตายาสปปานินางปเรตวาปารมีสาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสะจวัชเโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูลเณ สักยะนังนันทิวาธโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปะทวิปุคะเรอภิเสเกสะพุทธานังอาคาปัโตปโมติสุนากัตตังสุมังคาลัง สุภภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมุหโตจัสุยิทังพรหมจาริสุปทาขีนางกายกรรมมังวาจากรรมมังปทาขีนางปทาขีนางมนกรรมมังปณิทิเตปทาขีนาปทาขีนานิกาตวานารพันตเทปทาขีเนภวตุสาพมังคารังราขันตุสาปเทวตาซาพุทธานุภาเวนสธาโสธีพระวันตุเม ผวตุสาพมังคารังราขันตุสาปฏเทวตาสาปะธรรมานุภาเวนัสธาโสตีพระวันตุเตผะวตุสาพมังคารังราขันตุสาปฏเทวตาสาปะสังฆาน U, ุภาเวนัสธาโสตีพระวันตุเต